ค่อยเดินไปนะครับ เมื่อกี้เราพลาดไปสี่ใบแดงนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเจ็บอยู่นะ เปิดมาอ่ะเรียบร้อยเก้าหลังนะฮะ มีโอกาสอยู่นะครับ เกมนี้อ้าวเปิดเก้าเสมอมาชนเฉยเลยดีนะเราติดเสมอไปนะฮะเกมนี้เราก็ได้เสมอมานะ สวยอยู่นะครับ แต่ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับ ก็พอได้นะฮะ อ่ะไปกันต่อนะครับ ตอนนี้สลับมานะครับที่ หนึ่ง สองสลับปิงปองนะครับ ตัดมาสองเสมอติดมานะครับ โดยตอนนี้สำหรับห้องนี้นะครับ เสมอออกมาสี่รอบเปิดมาสี่สิบเอ็ดเกมนะครับ player ออกมาสิบห้าไม้นะครับ banker สิบสองไม้นะครับที่ banker ยี่สิบสองไม้นะครับ ดูตรงไหนนะครับ ดูตรง road map นะครับ หันซ้ายและแทงนะครับ road map นะครับจะอยู่เข้าไพ่หลักนะครับ พี่สามารถกด B R กับ P R เพื่อดูคาดการณ์สกอร์อนาคตได้เลยนะครับ เกมนี้นะครับเสมอออกมาแล้วขอตามที่ player ก่อนเลยละกันนะครับ เสมอมาแบบนี้นะครับ น่าจะตัดลงมาสามหรือเปล่านะครับ เปิดมานะครับเรียบร้อยนะฮะเกมนี้นะครับ banker ป๊อกแปดครับ เราลง player ไปครับ โดนกินครับเกมนี้นะฮะไม่เป็นไรครับ แต่จริงๆน่าจะเชื่อเขาไพ่หลักนะเพราะตอนนี้ player มาไม่เกินสองตัดนะ ผมกลัวเสมอมาแบบนี้มันจะหลุดมาสามตัดนะ ไม่เป็นไรแก้ตัวใหม่ได้นะ เรายังไปต่อได้นะครับ เวลายังเหลือนะครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆนะที่อยากได้สูตรเทคนิคและแนวทางนะครับ ไม่อยากคิดค้นเองนะฮะก็สามารถ add ทีห้าสิบหกเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ และสำหรับพี่ๆที่เป็นสายเกมนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ช่องกุนซือเกมเมอร์นะครับอ่ะเกมนี้นะครับขอทบไปที่ banker เลยแล้วกันนะครับสี่ใบแดงนะฮะเมื่อกี้เราพลาดไปแล้วไม่เป็นไรนะฮะน่าจะสลับตัดมาคู่นะครับเขาหกแต้มเปิดมาฮะเรียบร้อยเราแปดหลังแล้วนะฮะกิน win ไปแล้วนะครับไม้นี้เราก็ทบทั้งทุนทั้งกรอเข้ามาได้แล้วนะครับ เกมนี้นะเราก็ได้คืนกลับมาแล้วอ่ะเราไปกันต่อนะครับ เวลายังพอเหลือนะครับ จะพยายามพูดนะครับให้ดังที่สุดเท่าที่พูดได้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขออภัยด้วยจริง ๆนะครับ ตอนนี้ออกมาในรูปแบบสองตัดสลับปิงปองนะครับ player ลงมาสองตัดเสมอนะครับ banker สองเกมนี้นะฮะ เสียวๆเหมือนกันนะครับงั้นเกมนี้ขอตามเขาไปคู่ติดไปก่อนเลยแล้วกันนะครับขอสลับตัดลงมาที่ banker ก่อนแล้วกันนะเกมนี้สี่ใบแดงเหมือนเดิมนะฮะ เมื่อกี้เราได้มาเท่าไหร่เราทบใส่ให้หมดเลยนะครับไม้นี้นะเปิดมาครับเราเรียบร้อยครับป๊อกเก้าเข้าไปแล้วนะฮะไม้นี้นะบวกมาแล้วนะตอนนี้เราก็ได้มา คืนครบหมดแล้วนะฮะแล้วก็บวก มานิดหน่อยนะครับสำหรับไม้นี้นะฮะอ่ะเรายังเหลือเวลาไปกันต่อนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับช่วงนี้นะฮะมิจฉาชีพค่อนข้างที่จะระบาดนะครับ เจอไลน์คอมเมนต์นะครับแปะแอบอ้างที่ไม่ใช่แอดทีห้าสิบหกนะครับระวังอย่าไป add นะฮะกุนซือก็พยายามไล่ลบแล้วแหละนะฮะกลัวพี่ๆนะครับโดนมิจฉาชีพหลอกกันนะครับแต่ก็ลบไม่หมดไม่สิ้นสักทีนะครับมาคอมเมนต์เยอะเหลือเกินนะครับยิ่งพูดยิ่งคอมเมนต์นะไม่รู้เป็นไรกันเหมือนกันอ่ะเกมนี้นะฮะเรารอกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราดู